หลังจากที่เราเนี่ยลงคลิปของคุณkammanไปในเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันให้จบเลยนะซึ่งหลายๆคนนะครับก็ถามว่าผมเนี่ยมีช่อง YouTube ของคุณkammanไหมซึ่งผมเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็เคยไปค้นหาดูเนี่ยเจอแต่คนที่นำรหัสของคุณkammanเนี่ยมารีวิวแค่คลิปสองคลิปเท่านั้นเองนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าคุณkammanเนี่ยทำ YouTube ไหมนะครับก็ใครที่มีช่อง YouTube ของคุณkammanที่เป็นช่องจริงๆเนี่ยสามารถแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาปักหมุดให้นะโอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนเนี่ยไปดูการต่อสู้ในรอบสุดท้ายกันดีกว่านะครับนี่จะเป็นคู่ต่อสู้ของคุณkammanครับพลังอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดล้านนะฮะมีตัวละครอย่างดวงร่างสองปู่บอมโบรอสร่างสองที่เป็นหกดาวครับจักรพรรดิเด็กที่เป็นหกดาวคิงร่างสองกระบองเหล็กร่างสองนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะเป็น comp เดียวกับคุณkammanเลยนะครับจะเป็น comp meta ปัจจุบันตอนนี้เลยแล้วก็พลังเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นคนเดียวที่ใกล้กับคุณkammanมากที่สุดแล้วนะฮะแต่ว่าก็ห่างกันหลายล้านอยู่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าไซตามะเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะฮะมาเปิดมานะครับเป็นคิงของคุณkammanได้เปิดก่อนนะครับkammanเนี่ยอยู่ฝั่งสีน้ำเงินนะโอ้แล้วฮะไปครับคิงเอ็งจินก่อนหนึ่งจังหวะนี่ต้องทำลายโล่ปู่บอมให้ได้ก่อนนะครับไปเลยครับคิงเอ็งจินหนึ่งครั้งครับออโรราสีแดงบีบหัวใจไปหนึ่งทีฮะทำลายโล่ไปหกตัวครับเอาเลยฮะหมาชิบะย้ำไปลูกตัวสองล้านสองนะครับแล้วก็ใส่โจมตีร่วงเข้าไปครับใส่กระบองเหล็กไปเหมือนกันที่สี่ล้านสองฮะฝั่งนู้นเนี่ยไม่ยอมครับหันมาสวนเหมือนกันโอ้แรงนะอันนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ แรงที่สุดนอกจากคุณkammanที่ผมเนี่ยเคยเห็นมาแล้วนะฮะก็โดนโจมตีอยู่ที่ล้านกว่านะถือว่าแรงนะโอ้จักรพรรดิเด็กครับเจ็ดสิบสองล้านฮะโจมตีเข้าไปครับหมาชิบ้าย้ำกระบองเหล็กเกือบแตกเหมือนกันโดนโจมตีเข้าไปครับกระบองเหล็กจะแตกไหมยังไม่แตกนะฮะเอาเลยฮะลูกน้องโบรอสเข้ามาระเบิดก่อนหนึ่งชุดครับเอาเลยฮะโดนโจมตีทางด้านของโดรนฮะไปครับโบรอสได้ถ่ายโบรอสกับกระบองเหล็กร่างสองครับถ่ายไปหนึ่งทีฮะยิง beam พร้อมอัดฮะโอ้โหเก้าสิบแปดล้านท่านผู้ชมถ่ายแรงมากโบรอสตัวนี้นะครับลูกน้องของโบรอสเนี่ยแตกครับเข้ามาระเบิดที่สามสิบสี่ล้าน damage ฮะคิงเอ็งจินครับเข้ามาหวดไปทีนึงแล้วก็ฮิวเลือดกลับมาหนึ่งทีฮะเอาแล้วหมาชิบะฝั่งเขาเริ่มมีการโจมตีกันมาบ้างครับฝั่งเราเนี่ยโล่เริ่มหายไปเหมือนกันเอาแล้วจักรพรรดิเด็กครับพลังเจ็ดสิบเจ็ดล้านครับบึ๊บไปทีนึงฮะเท่าไหร่ครับสี่สิบล้านนะครับโอเคได้อยู่โจมตีด้วยหมาชิบะครับหมาชิบะย้ำอีกตัวนึงฮะนี่ครับมีการสะท้อนกลับมานิดนึงครับดูโอ้โหกระบองเหล็กครับหวดเข้าไปยี่สิบสี่ล้าน damage นะครับเกิดขึ้นมาเลยฮะนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับว่าทำไมกระบองเหล็กเนี่ยควรจะอัพแบบเป็น passive เศษสองแล้วก็เป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวนะครับเนื่องจากมันจะแรงแล้วก็เก่งมากๆนะครับถ้าไม่อัพเนี่ยคือมันไม่ไหวนะฮะ ไปครับดวงโจมตีเข้าไปครับปกติไปที่สิบสามล้าน damage แล้วนะโจมตีแรงนะครับเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีปกติได้แล้วเนี่ยอืมแรงมากอ่ะก็คือท่า ulti ของมันก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านนะของคุณกัมแมนนะครับก็คือมันโจมตีแรงแล้วอ่ะปกติก็แรงมากนะครับก็เป็นตัวละครที่สามารถ ตีปกติได้ก็คือแบ่งลูกไฟเล่นกันได้นั่นเองนะฮะโจมตีไปครับเอาเลยครับเข้าสู่ turn ที่สองนะครับคิงได้เปิดต่อครับคิงเอ็งจินนะฮะโทรโคงหนึ่งดีแล้วก็บีบหัวใจไปหนึ่งครั้งครับดวงบอกทรมานเหลือเกินเนี่ยเหลือตัวคนเดียวครับโจมตีเข้าไปไงแต่ฝั่งนู้นเนี่ยยังมีโดรนสองลำกับเจ้าหมาชิบาอยู่นะฮะ เอาแล้วเริ่มมาโจมตีใส่คิงครับโจมตีใส่ด้วงเข้าไปครับโอ้โหแรงเหมือนกันนะโจมตีเข้ามาด้วยกระบองเหล็กครับเจ็ดล้านแปดทีนึงฮะมาอะไรครับกระบองเหล็กได้เวลาหวด ulti ครับใส่กระบองเหล็กไปหนึ่งทีฮะแล้วก็รูดไปรุกโอ้โหสิบเจ็ดล้าน damage ท่านผู้ชมปูบอมเกือบแตกฮะโอ้โหสูสีจัดครับทีมนี้เอาโจมตีเข้าไปครับสามล้านสองอันนี้สามล้านนะเกตลิงนะนู่นไงฝั่งนู้นก็โจมตีครับเกตลิงเข้ามาโจมตีเหมือนกันโอ้โหมีการสร้าง damage ขึ้นมานะครับกระบองเหล็กเข้าไปหวดครับเฮ้ยยี่สิบแปดล้านเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับยี่สิบแปดล้านหรือสองล้านแปดเออน่าจะยี่สิบแปดล้านนะครับโอ้โหสะท้อนกลับมายี่สิบเจ็ดล้านนะฮะโจมตีกันไปครับเอาเลยด้วงในเวลาทุบกระบองเหล็กเลยครับแข็งแกร่งนักเหรอยิ่งเลือดน้อยยิ่งแข็งแกร่งเหรอทุบเข้าไปหนึ่งทีฮะเอาเลยโจมตีด้วยหมาชิบะครับกระบองเหล็กยังคงยืนไหวอยู่ครับสมแล้วกับชายชาตรีคนนี้ฮะหมาหนึ่งครั้งได้ก็หวดใส่เจ้าด้วงไปหนึ่งทีครับโอ้โหหมาชิบะยังคงย้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ ลูกน้องมันเหลือเยอะเกินไปครับกระบองเหล็กเข้าไปปั่นหนึ่งทีครับแล้วก็หวดอีกหนึ่งทีครับหลับไปหนึ่งทีครับด้วงเอาเลยครับเฮ้ยคุณ kamman เจ็บหนักนะด้วงของคุณ kamman หายแล้วนะโอ้เจ็บหนักนะครับเอ้าแต่ว่ากระบองเหล็กฝั่งนู้นเนี่ยหายไปก่อนครับท่านผู้ชม โอ้โหกลายกลับมาพลิกชนะได้เฉยฮะโอ้เกือบแย่เหมือนกันครับคุณ kamman กระบองเหล็กของคุณ kamman น่าจะเหลือการตายเกิดไม่สักเท่าไหร่นะ <laughs> เกือบแย่เหมือนกันนะเนี่ยเอาเลยฮะมาต่อกันต่อครับกับทีมต่อไปนะครับคุณ kamman ก็เกือบแย่นะฮะโอเคมาดูในรอบชิงเลยแล้วกันนะครับก็พลังหกสิบเก้าล้านนะครับตัวละครอย่างด้วงร่างสองนะครับปู่บอมรอสร่างสองจักรพรรดิเด็กร่างสองที่เป็นหกดาวห้าดาวม่วงคิงร่างสองแล้วก็เจ้ากระบองเหล็กร่างสองที่เป็นห้าดาวห้าดาวม่วงนั่นเองนะฮะโอ้โหต้องบอกครับว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณ kamman ก็เกือบแย่เหมือนกันนะฮะคือถ้าโดนอีกทีนึงเนี่ยกระบองเหล็กแตกแล้วนะครับโอ้โหโหดจัดฮะก็คือพลังที่ห่างกันขนาดนี้เนี่ยก็ยังวัดกันที่ตัวละครที่มันแบบจำเป็นเรื่อง speed เรื่องต่างๆด้วยนะครับก็ต้องวัดกันที่ speed ของคิงด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะอืมของคุณ kamman มันเร็วมากเลยเอาเลยฮะคุณ kamman ได้เปิดต่อครับเข้ามาสู่เกมที่สองนะครับเกมรอบชิงในรอบสุดท้ายเลยฮะเปิดไปทางด้านของคิงเอ็งจินหนึ่งทีครับลอล่าสีแดงบีบหัวใจไปหนึ่งทีฮะโดนไปทางด้านของตัวละครทั้งหมดนะครับโล่ปู่บอมเนี่ยแตกไปเรียบร้อยแล้วฮะเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับโจมตีเข้าไปยังไงก็เข้าฮะโจมตีเข้าไปเรื่อยๆครับฝั่งนู้นเนี่ยโจมตีเข้ามาครับถ้าโดนจักรพรรดิเด็กทิ้งชิบะบอมเนี่ยบอกเลยว่าเละเลยฮะเดี๋ยวฝั่งนู้นเนี่ยเร็วเหมือนกันครับคิงเอ็งจินสวนกลับทันทีเลยครับเอาเลยครับต่างคนต่างเร็วครับต่างคนต่างทำลายครับน่าจะเป็นคนแรกเลยมั้งที่คิงเนี่ยตามกันมาติดๆนะฮะโอ้คนนี้เนี่ยใช่ย่อยเลยนะครับคิงไม่ธรรมดาเหมือนกันเอาเลยฮะจักรพรรดิเด็กได้เวลาครับชิบะบอมหนึ่งทีครับขอเช็ค damage ของคุณ kamman อีกทีนึงฮะบึ๊บเข้าไปครับเท่าไหร่หกสิบเจ็ดล้าน damage นะครับโอ้โหถือว่าแรงนะโจมตีเข้าไปครับลูกน้องของโบรอสกับลูกน้องของคิงเนี่ยมันสามารถรับ damage ได้นั่นเองนะฮะเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเลือดยังไม่ยุบเท่าไหร่นะครับนี่ฮะลูกน้องของโบรอสอีกตัวนึงเนี่ยเกือบแตกเหมือนกันนะครับโจมตีเข้าไปฮะโจมตีเข้าไป ก็คือถ้าโบรอสได้ไถสักทีเนี่ยคือหายนะว้าวมาเลยครับฝั่งนู้นครับโจมตีแบบทันควันครับเข้ามาที่สามสิบแปดล้าน damage นะครับแล้วก็กระบองเหล็กเนี่ยจะได้หวดเป็นตัวต่อไปด้วยนะครับต้องมีตัวละครหายบ้างหรือเปล่าไปเอ้าไม่มีลูกไฟเล่น <laughs> ไม่มีลูกไฟเล่นนี่หว่า อืมถ้ามีลูกไฟเล่นเนี่ยผมว่ามันน่าจะถ่ายไปได้หลายตัวอยู่นะน่าจะโบลอสกับจักรพรรดิน่าจะตายนะฮะ อืมโดนโจมตีไปฮะแต่ว่าฝั่งของสีแดงเนี่ยยังมีลูกน้องของโบลอสอยู่อีกหนึ่งตัวนะ ไอตัวแดงๆเนี่ยสามารถสร้าง damage ได้อยู่นะครับโจมตีเข้าไปโจมตีเข้าไป โอเคครับด้วงฝั่งเขาก็โจมตีเข้ามาโจมตีเข้ามาโจมตีเข้ามาอีกตัวหนึ่ง ตีเลย <laughs> โดนอะไรเข้าไปวะนะ น่าจะเป็นการสร้างเอ่อความเสียหายจากน้องของโบรอสทั้งคู่นะครับ <laughs> ตกใจเลยโอเคฝั่งนู้นเนี่ยเหลือตัวละครตัวเดียวอย่างเจ้ากระบองเหล็กนะครับแล้วก็มาแล้วครับกับ passive สองของเจ้าด้วงนะครับมีการตายเกิดขึ้นมาพลังถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองไปครับคิงร่างสองครับบีบหัวใจหนึ่งครั้งนะครับตื่นขึ้นมาก็ถูกบีบหัวใจครับแล้วก็ถูกโจมตีไปทางด้านของเจ้าหมาชิบะครับแล้วก็โดนโจมตีไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็ปืนเกตลิงฮะสาดเข้าไปอีกหนึ่งทีทางด้านของโดนฝั่งนู้นเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันครับโจมตีมาทางด้านของคิงอีกหนึ่งครั้งฮะกระบองเหล็กเข้ามาลูกที่สิบสองล้าน damage ไปทีนึงนะครับฝั่งเขาแกได้เวลาเลยครับ ulti ข้างของกระบองเหล็กครับหัวใส่ปูบอมไปหนึ่งทีแล้วก็ลูดไปลูดมาฮะปูบอมยังไม่แตกนะครับหมาชิบะยามปูบอมจะตายหรือไม่ ก็คงยังไม่ตายนะแต่ฝั่งนู้นเนี่ยยิงเข้ามาใส่คิงนะครับ เออใส่กระบองเหล็กนะครับกระบองเหล็กก็เกือบแตกเหมือนกันเอาเลยมีการสวนครับอ้าวกระบองเหล็กตาย เอาเลยฮะก็จะเป็นฝั่งคุณกันแมนน่าจะเป็นฝ่ายชนะแล้วนะครับเนื่องจากกระบองเหล็กฝั่งนู้นเนี่ยตายไปก่อนนะครับเอาเลยฮะฝั่งเรานะครับมีทั้งด้วงทั้งกระบองเหล็กนะครับจะยืนไหวหรือไม่กระบองเหล็กฝั่งนู้นนะครับจะพอได้ฆ่าด้วงหรือเปล่าเฮ้ยด้วงเกือบแตกเหมือนกันว่ะเอาแล้วโจมตีเข้ามาใส่กระบองอีกหนึ่งครั้งเลยครับกระบองเหล็กลงไปนอนกองอีกหนึ่งทีเอาเลยกระบองเหล็กจะตายหรือไม่น่าจะตายแล้วนะโอเคเรียบร้อยนะครับก็เป็นคุณกัมแมนที่ได้แชมป์ไปนั่นเองนะครับก็เป็นผู้เล่นที่สุดยอดมากๆเลยนะครับก็ถือว่าจบแล้วนะฮะในคลิปนี้เนาะก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ใครที่มีช่องรหัสของคุณกัมแมนเนี่ยสามารถแปะไว้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะท่านผู้ชม